สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนสวัสดีนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กับรายวิชาคณิตศาสตร์กับครูมะเช่นเดียวกันนะครับก็ ในสัปดาห์นี้นะครับนะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการวัดน้ำหนักเช่นเดียวกันนะครับลูกนะ ฉะนั้นในวันนี้ครูก็จะมาสอน อ ที่เกี่ยวกับ นะ ความสัมพันธ์นะครับนะความสัมพันธ์ ที่เป็นลักษณะ <coughs> หน่วยของน้ำหนักนะครับหน่วยของน้ำหนักว่า เท่านี้เท่านี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับนะเดี๋ยวครูมะก็จะมาบอกนะครับ โอเคเรามาดูกันนะครับ จากที่ครูมะได้พูดไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับว่า หนึ่งขีดนะครับในตาชั่งของเรา ให้เราดูตาชั่งครับนี่ ใช่ไหม กว่าจะได้หนึ่งกิโลกรัมนะตัวเลขเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนั้นคือหน่วยที่เป็นหนึ่งกิโลกรัมนะครับ จากนั้น ถ้า เราจะมาถามในความละเอียดกว่าจะได้หนึ่งกิโลกรัมนะครับนะฉะนั้นจะมี สิบขีดใช่ไหมจะมีอยู่ทั้งหมดสิบขีดนะครับ ฉะนั้นแต่ละขีดหนึ่งขีดจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยกรัมนะครับหนึ่งขีดจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม หากถ้าเป็นสิบขีดก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมนะครับ ถามว่า หนึ่งพัน กรัม หนึ่งพัน กรัม นะครับ หนึ่งพัน กรัม ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม นะ หนึ่งกิโลกรัมนะครับ นะหนึ่งกิโลกรัม นะ อ่าฉะนั้นถ้าเขาถามว่า สิบห้าขีด สิบห้าขีด จะมีค่าเท่ากับ อ่า กี่กิโลกรัมกี่เอ่อกี่กรัมนะครับเราก็บอกไปว่า แยกไปเลยนะเมื่อไรถึงสิบใช่ไหมเราแยกเลขหน้านี้ไปว่า หนึ่งกิโลกรัม หนึ่งกิโลกรัม กี่กี่กรัมครับ ห้าร้อยกรัม นะห้าร้อยกรัม นะก็ว่าไปนะครับนะ อันนี้ จะไม่ยากเลย นะครับ นะ ยากไหม นะฉะนั้นจำให้ดีว่า จำให้ดีว่า หนึ่งขีดก็จะมีค่าหนึ่งขีด มีค่าหนึ่งร้อยกรัม สิบขีดมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม นะครับนะ อ่าแต่ถ้าเขาถามว่า สิบสองขีดจะมีค่า กี่กรัมแต่เขาถาม กี่กรัมอย่างเดียวใช่ไหมอ่าเราก็บอกไว้ว่า หนึ่งพันสองร้อย กรัมแต่ถ้าเขาถามว่ากี่กิโลกรัม กี่ขีดหรือว่ากี่กิโลกรัมกี่กรัมแล้วก็บอกไปนะครับนะสมมติว่าเขาถามสิบสอง สิบสองขีด สิบสองขีด นะเท่ากับ นะกี่กิโลกรัม กี่กรัมนะครับเราก็บอกว่า หนึ่ง นะหนึ่งมาจากไหนครับเนี่ยถ้าเราไปแยก นะกระจาย ก็จะเป็นสิบ สอง นะครับสิบบวกกับสองก็เป็นสิบสองใช่ไหมอ่าฉะนั้นเราจะแยกไปเลยนะครับ แยกแยกเพราะอะไรวะครับว่าเพราะว่า สิบถึงสิบปุ๊บจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งกิโลกรัมเราจะตัดเลยส่วนที่เหลือ ก็จะเป็นหน่วยเป็นกรัมใช่ไหมอ่าก็หน่วยเป็นกรัมถ้าสอง สองขีดที่เขาบอกไปเมื่อกี้ใช่ไหมเหลืออีกสองใช่ไหม ก็จะเป็นกี่กรัมก็จะเป็นสองร้อยกรัม นะครับอ่าพอเข้าใจนะครับตรงนี้ไม่ยากนะครับ อ่าก็มามาเรียนรู้ทีละนิดทีละนิดนะครับนะ บางคนบอกว่าทำไมอ่ะง่ายมากนะง่ายมากคุณว่าง่ายมากบางทีไม่ต้องสอนก็ทำได้แล้วนะครับ ที่นักเรียนบอกว่าง่ายนะครับ นักเรียนเข้ามาเรียนทุกวันนะ ก็บางคนนะไม่เคยเข้ามานะครับดูไปดูมาทำไมมันงงๆไม่เข้าใจนะครับคือเราไม่ได้ดู ไม่ได้เรียนรู้ก่อนหน้านี้ก่อนนะเราจะมาเรียนรู้ช่วงปลายๆไม่ได้นะครับนะเราต้อง รู้ตั้งแต่ต้น ถึงปลายนะครับนะอ่าเหมือนเราดูหนังนะครับนะเหมือนเราดูหนังนะครับเราไปดูตอนจบเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิด มีสาเหตุอะไรก่อนหน้านี้เกิดจากสาเหตุอะไรใช่ไหม ถ้าเราดูตั้งแต่ต้น จนถึงจบมันก็กลายเป็นเรื่องง่ายไปหมดนะครับโอเคสำหรับวันนี้ ครูมาก็จะไม่พูดเยอะจะ ไม่ว่าอะไรเยอะแล้วนะครับก็เดี๋ยวให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับนะนี่ก็เป็นหนึ่งร้อย สามสิบสี่นะครับก็ทำแบบฝึกหัดแล้วส่ง คลิปที่นักเรียนได้รับชมนะครับแล้วก็ส่งแบบฝึกหัด ควบคู่ไปเลยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้า ต่อไปหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปภาพประกอบนะครับก็จะมี นะประโยคด้านล่างนะครับว่าเขาบอกอะไรนะครับโอเคสำหรับวันนี้ครูมะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับ